อืม ไม่มียอด ไม่มีออเดอร์เข้าเลยอะ อะไรอะ
สวัสดีจ้า นี่คือ Shopee Marketing Solution เว็บไซต์ที่ช่วยเพิ่มยอดขายให้กับร้านค้าของคุณผ่านแคมเปญต่างๆ เข้าร่วมฟรี และมีรางวัลอีกมากมายให้ร้านค้า สรุปแบบง่ายๆ เป็นเว็บไซต์ที่ช่วยให้ผู้ขาย Shopee วางแผนการตลาด เพิ่มยอดขาย และขยายธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านการเข้าร่วมแคมเปญต่างๆ แล้วถ้าอยากเข้าเว็บไซต์ต้องทำยังไงล่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ Seller Center ให้ทำการเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีร้านค้า Shopee เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อย ให้เลื่อนมาตรงคำว่า Seller Mission ที่อยู่แถบฝั่งขวามือ และกดดูเพิ่มเติมได้เลย จากนั้นจะเห็นแบนเนอร์เว็บไซต์แล้วกดเข้าสู่เว็บไซต์ ก่อนอื่น ร้านค้าต้องเรียนรู้แถบเมนูด้านซ้ายมือ ตรงนี้คือแคมเปญต่างๆ ที่ร้านค้าของคุณสามารถเลือกเข้าร่วมแคมเปญได้ตามที่ทางร้านค้าถนัดได้เลยค่ะ
ว้าว สะดวกเลย หนทางสู่การขายดีมาถึงแล้วสินะ
กดที่สมัครเข้าร่วมได้เลยจ้า
สุดยอดเลย ออเดอร์เข้ายอดขายก็เพิ่มด้วย คิดถูกจริงๆที่เข้าร่วม ต้องรีบไปแพ็คสินค้าก่อนแล้ว